ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้เทคนิคนะครับ หรือว่าทริคนะครับ ในการค้นหาข้อมูลจาก Google Chrome นะครับ มีวิธีการค้นหาง่าย ๆนะครับ ค้นหายังไงบ้างนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกด เปิดเบราว์เซอร์นะครับ ที่ชื่อว่า Google Chrome นะครับ เปิดมาครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆล็อกอินเข้า Account ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผม เป็น Google Chrome นะครับ ได้ล็อกอินก็เรียกว่า Account Google Account Google หรือว่า Account Gmail ของตัวเองแล้วเป็นเมลของตัวเองนั่นแหละนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าตัว Google Chrome เนี่ยนอกจากช่องตรงนี้ช่อง Search ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ จะใช้ค้นหาข้อมูลแล้วนะครับ ยังมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าช่องอะไร มาดูข้างบนครับ ช่องนี้นะครับเขาเรียกว่าช่อง URL หรือว่าช่องสำหรับพิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ เช่น www.youtube.com นะครับ เว็บไซต์ YouTube ที่เราต้องการจะเข้าไปดูนะครับ หรือว่า เว็บไซต์ www.siamsport.com เว็บที่เราจะเข้าไปดูข่าวกีฬาอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้จะเป็นการพิมพ์ URL เฉยๆนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ ทีนี้นะครับ เจ้า Google Chrome เนี่ยนะครับ นอกจาก ช่อง URL ตัวนี้จะใช้ในการพิมพ์ชื่อที่อยู่ของเว็บไซต์แล้วนะครับ ยังเป็นช่องที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลอีกด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ ปกติเราจะใช้ช่องค้นหาข้อมูลด้วย Google ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ช่องข้างบนนะครับ สามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ เป็นช่อง URL นั่นแหละนะครับ นี่คือความพิเศษของก็เรียกว่า ของ Google Chrome นะครับเดี๋ยวผมจะค้นหาข้อมูลให้ดูนะครับ การสร้าง QR Code แล้วกัน เป็นไงครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ หรือผมจะค้นหาข้อมูลอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมจะหาภาพ เกี่ยวกับเป็นภาพโปรไฟล์แล้วเป็นนามสกุล .png ผมก็พิมพ์นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้ครับ รูปภาพ profile.png เราอยากหารูปภาพ อะไร รูปภาพชนิดไหนเราสามารถหาได้นะครับ โดยใช้ ชื่อประเภทของรูปภาพเสร็จแล้วก็พิมพ์ตามด้วยนามสกุลของรูปภาพ หรือว่านามสกุลของไฟล์อยากหาไฟล์ PDF ก็ .pdf อยากหาไฟล์ รูปภาพที่เป็นแบบ JPEG ก็พิมพ์คำว่า JPEG จะหาไฟล์ Word ก็พิมพ์คำว่า .doc doc นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นทริคหรือว่าเทคนิคการค้นหาง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอนำเสนอทริคเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับในการใช้งาน computer ในการใช้งาน Google Chrome นะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆทำให้เพื่อนได้ใช้ computer อย่าง เขาเรียกว่า มีความสุข ใช้ computer อย่าง ง่ายๆนะครับพูดง่ายๆคือทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้นค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ